หัวข้อในวันนี้ของเราเนี่ยก็คือหัวข้อที่เรียกว่า เอ็น แอล พี Presupposition ครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าหัวข้อนี้เนี่ยมันมีเนื้อหายังไง แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าหัวข้ออันนี้เป็นหัวข้อที่ทำให้ผมตกหลุมรักกับคำว่า เอ็น แอล พี ผมตัดสินใจไปเรียน เอ็น แอล พี เพราะว่าผมได้เข้ามาฟังได้เข้ามาเรียนรู้ในหนึ่งวันแรกของการเรียนในเมืองไทยเนี่ยในหัวข้อนี้ครับ แล้วพอผมได้ฟังเนื้อหาของ เอ็น แอล พี Presupposition แล้วผมบอกตัวเองว่าถ้านี่คือ เอ็น แอล พี ผมเอาด้วยผมไปเรียน แล้วผมก็ลงทะเบียนบินไปเรียนเลยนะ เพราะผมคิดว่ามันคือทัศนคติในการใช้ชีวิต มันคือมุมมองในการใช้ชีวิต มันคือความเชื่อบางอย่างในการใช้ชีวิต ซึ่งบางทีแรกๆเราอาจจะรู้สึกว่าคิดอย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> นะครับ ซึ่งเดี๋ยวลองมาดูกันว่าพรรคพวกเราที่จะมาแชร์กันในวันนี้เนี่ย หลังจากที่เขาได้เรียนรู้หัวข้อนี้เอาไปใช้แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชีวิตของพวกเขากัน งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญ contributor ของเราในวันนี้เข้ามาร่วมเสวนาด้วยเลยดีกว่าครับ สวัสดีทุกๆคนครับ เอาละครับ เปิดไมค์กันมาทักทายกันหน่อยนึง งั้นเดี๋ยวผมอยากชวนพวกเรานิดนึงครับ ลองแนะนำตัวเราเราเป็นใคร เราทำอะไรอยู่ยังไงบ้าง เริ่มจากอาจารย์โจ้ดีไหมครับ
ได้เลยครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ แนะนำตัวอีกทีนะครับ ผมโจ้นะครับ รัฐภูมิเพ็งรัศมี หรือใครหลาย ๆ คนก็จะรู้จักในชื่อของโค้ชโจ้นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ทำหน้าที่เป็นโค้ชนะครับ สอนหลักสูตรเรื่องของการโค้ชให้กับผู้ที่สนใจที่จะเป็นโค้ชแล้วก็ผู้บริหารในองค์กร ก็โฟกัสสองเรื่องเนี่ยนะครับ เรื่องของ coaching แล้วก็เรื่องของ leadership ครับ ก็ต้องบอกว่าทั้งสองเรื่องนี้ ภายใต้สองเรื่องราวนี้มักจะสอดแทรกเรื่องของ เอ็น แอล พี เข้าไปเสมอๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาสอนเรื่องของ mindset เนี่ยได้รับอิทธิพลจากนี่แหละครับ เอ็น แอล พี Presupposition ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวในค่ำคืนนี้ก็น่าจะมีประสบการณ์มาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านเช่นเดียวกันครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์โจ้ครับแหมปรบมือให้หน่อยครับ <laughs> ท่านต่อมาครับลองมาพบกับทางฝั่งของโค้ชนกหน่อยดีไหมครับโค้ชนก
ได้เลยค่ะ
โค้ชนกเป็นไงบ้างเอ่ย
สวัสดีค่ะชื่อนกค่ะออนิพานิยมสถานนะคะ
สวัสดีครับ
ก็ปัจจุบันเป็น เอช อาร์ อยู่ที่หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ แล้วก็เป็น internal coach ด้วยค่ะ ต้องบอกว่าตอนที่แบบมาพบเจอกับ เอ็น แอล พี เนี่ย กลับไปแล้วเรากลายเป็น เอช อาร์ คนใหม่ ที่คนรอบข้างก็บอกว่า เฮ้ย เปลี่ยนไปได้ด้วยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย จาก เออ จากคนที่เป็น เอช อาร์ ที่อยู่ตามโต๊ะอะค่ะ ก็ไปเข้าใจพนักงานมากขึ้น เข้าใจฝ่ายบริหารมากขึ้นว่าเขาต้องการอะไร สิ่งนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยในการเรื่องของการโค้ชได้ลึกขึ้นค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือตัวเอง มามองโลกเปลี่ยนไปจริงๆ คือใครอยากที่จะมีโลกใบใหม่นะคะ ก็เข้ามารู้จัก เอ็น แอล พี กันค่ะ
ขอบคุณมากครับโค้ชนกในในกลุ่มพวกเราก็จะมีคำพูดคำหนึ่งซึ่งพูดติดปากกันอยู่เรื่อยเลยนะว่าพอมาเรียนรู้แบบนี้แล้วเนี่ยโลกภายนอกมันเปลี่ยนไปเพราะโลกภายในเราเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นบางทีพอเราเริ่มสำรวจมุมมองที่เรามีต่อโลกภายนอกเนี่ยแล้วเราปรับมันได้ทำให้โลกภายนอกเออมันมีความมีความน่าชื่นชมมีความสวยงามมันมีบางสิ่งบางอย่างซึ่งเออมันดูดีมากขึ้นโดยที่ไม่ได้หลอกตัวเองด้วยนะครับขอบคุณมากครับโค้ชนกครับ อันนี้มาฟังก้องหน่อยครับรู้จักกับโค้ชก้องกันหน่อยครับหนุ่มอีกท่านหนึ่งของเราครับสวัสดีครับโค้ชก้อง
สวัสดีครับ ชื่อเกิดก้องนะครับ หรือ ก้องก็ได้ครับ ก็เรียกว่าเออได้ ชอบเกี่ยวกับการโค้ชนะครับ แล้วก็ได้มาเจอ เอ็น แอล พี ครับ ก็ทำให้รู้ว่าเอ้ยเราชอบ เอ็น แอล พี มากกว่านะ แล้วก็รู้สึกประทับใจทุกครั้งเลยใน เอ็น แอล พี ที่ อาจารย์นพเปิดสอนหรืออาจารย์นพ คอยเอามาบอกใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็รู้สึกว่า เออที่ที่ชอบอะ ถามตัวเองว่าเอ้ยมันแตกต่างจากจิตวิทยายังไงที่ที่ที่เราอ่านมาตอนเด็กหรือเราอ่านมาตอนวัยรุ่นนะครับ รู้สึกว่าอันเนี้ย เรียนปุ๊บเอาไปใช้มีตัวอย่างให้เห็น แล้วก็ได้พิสูจน์มันเลยอะว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า หรือมันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า เออผมรู้สึกว่าผมชอบอะไรที่เอาไปใช้ได้ไม่ชอบอ่านอย่างเดียว แล้วก็มีตัวอย่างให้เห็น คำพูดมันง่ายๆ แล้วก็ อ่ะได้ท้าทายเอาไปให้เอาไปลองใช้กับตัวเองดู แล้วก็ พอพร้อมแล้วลองเอาไปใช้ใน ลองเอาไปใช้โค้ชกับคนอื่นด้วย เอ็น แอล พี ดูครับ ก็รู้สึกว่า ทุกๆวันยิ่งเอาไปใช้ก็ยิ่งพบความจริงที่มันมากขึ้น เออ จริงตามที่สอน จริงตามที่บอก เออ ทฤษฎีนี้มันใช้ได้มากขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ เลยติดตาม Max Potential กับอาจารย์นพมาตลอดครับ มีหลักสูตรไหนน่าสนใจก็จะลงหมด แล้วก็ได้เขาเรียกว่าได้เกินคาดความคาดหวังตลอดครับ ครับเชิญ
ขอบคุณมากครับโค้ชก้องครับโค้ชก้องจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นหนึ่งในไอดอลผมนะ คือผมประทับใจในสิ่งที่เขาเอาเข้ามาในคลาสอะตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเดินทาง แล้วก้องเป็นหนึ่งในคนที่พร้อมจะกระโดดลงไปไม่รู้มันคืออะไรแต่ว่ารู้ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างซึ่งมันน่าสนใจแล้วก็อยากจะสำรวจดูว่ามันคืออะไรในความเป็นตัวเรา จริงๆก้องก็บอกเสมอนะว่าก้องเป็นคนที่แบบอาจจะมีพื้นฐานเดิมเป็นคนที่มีความกังวลใจเยอะมีความกลัวอยู่เยอะ แล้ว ในความกลัวนั้นเนี่ยทำให้โลกของเขามันจะดูมืดพอสมควรแต่พอก้องเขากระโดดลงไปปั๊บแล้วเขาค่อยๆปอกเปลือกตัวเองออกมาค่อยๆสัมผัสกับทรัพยากรในตัวของเขาอะเออผมก็ประทับใจที่แบบเออเขามีความกล้าและทำให้เราเชื่อในศักยภาพของมนุษย์จริงๆอ่ะขอบคุณก้องที่มาร่วมแชร์กับเราในวันนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวมาเจอกับอีกท่านหนึ่งครับโค้ชก้อยของเราครับโค้ชก้อย
สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยนะคะ ก็ชื่อจริงชื่อสิรินทร์นะคะ ปัจจุบันก็เป็นโค้ชค่ะ แล้วก็รู้จักอาจารย์นพแล้วก็ เอ็น แอล พี มานานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ เอ็น แอล พี ก็ถือว่าเป็นศาสตร์ เอิ่มแรกๆเลยสำหรับก้อยที่พาพาให้ตัวเราอะค่ะ เหมือนกับกลับเข้ามาเดินทางภายใน ในมุมที่ลึกขึ้นมากมากไปกว่าที่เราเคยคิดอะค่ะ โดยเฉพาะอย่างเช่น เอ่อ เรื่อง mindset ในวันนี้ที่อาจารย์นพจะมาแชร์ค่ะ ก็รู้สึกว่า เออ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเห็นว่า เอ้ย โลกอะ มัน มันอาจจะ ไม่ได้มีแค่ที่เราคิดก็ได้
ขอบคุณมากครับก้อย ก็จริงๆตอนก้อยเข้ามาตอนแรกเนี่ยก้อยจะมาด้วยความเชื่อว่าด้วยความตั้งใจว่าอยากจะเป็นโค้ชแล้วก็อยากจะเป็นโค้ชผู้บริหาร ซึ่งตอนนั้นก้อยก็จะมีมุมมองบางอย่างที่บอกว่าแต่กว่าเราจะเป็นโค้ชได้เนี่ยเราคงต้องอายุสี่สิบก่อนแล้วล่ะ ถึงจะเป็นโค้ชได้ ซึ่งถ้าเกิดก้อยยังคงมีมุมมองอันนั้นถึงวันนี้ก้อยก็คงอาจจะยังไม่ได้ทำอะไร แต่เพียงเพราะกระบวนการที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยครับว่าเราสำรวจมุมมองทัศนคติความเชื่อต่างๆที่วันนี้เราจะคุยกันในในใน session ของเราเนี่ย ก็ช่วยทำให้ก้อยสามารถที่จะเออมีมุมมองใหม่แล้วทุกวันนี้ก้อยก็เป็นโค้ชผู้บริหารเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวมีเพจของตัวเองแล้วก็มีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนอีกมากมาย ก็ดีใจกับก้อยและขอบคุณที่ก้อยมาแชร์กับเราในวันนี้ด้วยนะครับ มาถึงคนสุดท้ายครับแต่ไม่ท้ายสุดนะครับมาพบกับโค้ชรักของเราครับคุณพรพิรุณครับ
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ ชื่อรักนะคะ ชื่อพรพิรุณ รักก็ถือว่าได้ privilege เนาะได้อยู่กับศาสตร์ เอ็น แอล พี มาเกือบสิบปีแล้ว days and night ทำให้เราแบบ ซึมซับเข้าไปอยู่ในสายเลือดก็ว่าได้ มันก็ช่วยให้เราได้เข้าใจตัวเองค่ะ ได้ปอกเปลือกได้เรียนรู้ตัวเองแบบว่าลึกลงทุกวัน เข้าใจว่า ทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมเราถึงกังวลเรื่องนี้ เรามีที่มาที่ไปยังไง นอกจากความสัมพันธ์กับตัวเองดีขึ้นแล้ว ความสัมพันธ์กับคนรอบๆก็ดีขึ้น ก็ลองดูว่าวันนี้เนี่ย สิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ น่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนด้วยค่ะ
เยี่ยมเลยครับขอบคุณมากครับ งั้นเดี๋ยวเราทั้งหกก็จะมาถกกันมาคุยมาแชร์กันเนาะในหัวข้อของ เอ็น แอล พี Presupposition ครับ ก็งั้นตอนนี้สไลด์เราพร้อมแล้วก็ ผมอยากจะพาพวกเรา เดินทางไปสัมผัสกับหัวข้อมันทีละหัวข้อเนาะ อย่างที่บอกไว้ครับมันมีความเชื่ออยู่หลายตัวในการในการนำ เอ็น แอล พี ไปใช้วันนี้ผมจะคัดเลือกเฉพาะตัวที่สำคัญสำคัญมามาแบ่งปันกับพวกเราดูนะครับ ตัวแรกเลยครับที่อยากจะเอามาแชร์ก็คือ mindset ที่เราบอกว่า the map is not the territory ซึ่งผมโชว์รูปลูกโลกขึ้นมาเนี่ยครับ ลูกโลกเนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนแผนที่ถูกไหมเป็นตัวแทนของโลก แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามทำลูกโลกนี้ให้มันสมจริงแค่ไหนก็แล้วแต่ ใส่รายละเอียดเข้าไปในแผนที่อันนี้ให้มันชัดเจนให้มันมีข้อมูลมากแค่ไหนก็แล้วแต่ มันก็เป็นได้แค่แผนที่ของโลก ไม่มีทางที่ลูกโลกใบนี้มันจะกลายเป็นโลกจริงๆขึ้นมาได้ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นผมขออีกตัวอย่างหนึ่ง เพราะเราหลายๆคนก็เคยไปร้านอาหารญี่ปุ่น เราก็เจอว่าที่หน้าร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยบางทีมันก็จะมีโมเดลของอาหาร ให้เราดูว่าวันนี้อยากกินอะไรมันเหมือนเป็นเมนูทำมาเหมือนมากครับถึงแม้ว่าเขาทำมาได้เหมือนแค่ไหนอะแต่ท้ายสุดแล้วครับ มันก็เป็นได้เพียงแค่ตัวแทนของอาหารจริงๆอะมันไม่สามารถที่จะเป็นอาหารจริงๆให้เรากินได้ เพราะฉะนั้น concept ของเรื่องนี้ครับใน เอ็น แอล พี มันมันกำลังบอกเราว่าทุกอย่างที่เราเห็นบนโลกใบนี้ครับ เป็นไปได้ไหมที่เราเองกำลังมองทุกเรื่องบนโลกใบนี้เสมือนว่าเรากำลังมองที่โมเดลของอาหาร แต่เราไม่ได้เห็นอาหารจริงๆ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดผู้ชายคนนี้ครับเขามีโมเดลในการมองโลกครับเขามี map ในการมองโลกว่าชีวิตเราอยู่ยากนี่คือ map ของเขา เขามี map ว่างานเรามันน่าเบื่อครับ หรือว่าหัวหน้าเราเป็นคนลำเอียงหรือว่าแฟนเราเป็นคนจู้จี้จุกจิกหรือว่ามี map ว่ารักแท้ไม่มีจริงในโลกหรือมี map ว่ามันสายเกินไปที่เราจะทำอะไร blah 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 อีกเยอะแยะมากมาย เขาก็จะมองโลกผ่านความเชื่อผ่านทัศนคติผ่านมุมมองแบบเนี้ยคำถามที่น่าคิดก็คืออันเนี้ยมันคือ map หรือมันคือ territory อันเนี้ยมันคือลูกโลกที่เป็นแค่โมเดลของมันหรือมันคือโลกจริงๆอันนี้มันคือแค่โมเดลของอาหารหรือว่ามันคืออาหารจริงๆซึ่งใน concept ของ เอ็น แอล พี เราจึงมีความเชื่อตั้งต้นแบบนี้ครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราที่เรากำลังจะเริ่มสำรวจชีวิตของเราหรือเรากำลังคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่เขาอาจจะมาเล่าให้เราฟังว่าเฮ้ยแกชีวิตฉันมันแบบแย่ว่ะ เราจะเริ่มต้นตั้งคิดตั้งแง่คิดแบบนี้ก่อนเลยว่าสิ่งที่เขากำลังเล่ามาเนี่ยเขาคิดว่ามันคือความเป็นจริงของชีวิตเขา แต่ในความคิดของเรา เราจะเริ่มต้นตั้งตั้งความคิดของเราไปก่อนเลยว่าอันเนี้ยมันเป็นแค่แมปของเขาในการมองชีวิตของเขา เรา respect ว่าเออนะมันก็อาจจะ make sense ที่เขาจะมองโลกแบบนี้เพราะประสบการณ์ชีวิตของเขา แต่เราอาจจะมีมีมีการตั้งตั้งมองว่ามันมันอาจจะไม่ได้เป็นจริงทั้งหมดในชีวิตของเขาก็ได้เช่นถ้าเกิดผู้ชายคนนี้มองว่าชีวิตเราอยู่ยาก เราอาจจะมองว่าในมุมมองที่เขามองโลกชีวิตเขาอาจจะรู้สึกว่าอยู่ยากแต่ถ้าเราจะช่วยให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้เราอาจจะต้องช่วยเขาเปลี่ยนแมปในการมองโลกจริงไหมครับ หรือบางทีบางคนอาจจะมองว่าแฟนเราเป็นคนจู้จี้จุกจิกถ้าเราอยากจะช่วยให้เขามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับแฟนเราอาจจะต้องชวนให้เขาเริ่มปรับแมปในการมองแฟนใหม่อีกทีหนึ่ง เป็นไปได้ไหมว่าจริงๆแล้วแฟนเราอ่ะนอกเหนือจากความจู้จี้จุกจิกแล้วเนี่ยอาจจะมีด้านอื่นๆที่มันดีอยู่ที่เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ครับเป็นข้อที่ที่จริงๆแล้วจะว่าไปแล้วเนี่ยมันคือการเปิดโลกทัศน์ให้เราเริ่มสำรวจตัวเองถามตัวเองครับว่า เป็นไปได้ไหมว่าไอ้ทุกสิ่งที่เราเคยเชื่อมา ว่ามันคือความจริง มันอาจจะไม่ใช่ความจริง แต่เป็นแค่ perception หรือมุมมองของเราเองที่มีต่อความจริง เราอาจจะมีแมปที่มาจากประสบการณ์ของเราแต่ไม่ได้แปลว่ามันก็เป็นความจริงของชีวิต และที่ข้อนี้มันสำคัญนะครับเพราะว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยครับถ้าเราถ้าเรายึดไปแล้วว่านี่แหละคือความเป็นจริงของชีวิตเราคือเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เพราะนี่คือความจริงของชีวิต แต่ถ้าเกิดเราเริ่มต้นอนุญาตให้เราเริ่มมองชีวิตของเราว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นแค่มุมมองของเราเองว่าชีวิตเราเป็นแบบนี้ อันนั้นแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตลองเชิญชวน contributor ของเราฮะลองแบ่งปันหน่อยหนึ่งว่า ตอนแรกที่เราได้ยินหัวข้อนี้สัมผัสกับหัวข้อนี้ปุ๊บรู้สึกยังไงกันบ้างแล้วพอเอาไปใช้แล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในชีวิตเราบ้างไหมครับ เมื่อกี้โค้ชนกก่อนเลยได้ขอบคุณมากครับ
คือต้องยกมือก่อนเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้ว ข้อนี้คือข้อที่เปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆ เปลี่ยนแปลงตั้งแต่อยู่ในคลาสเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเรา เหมือนเราเคยอยู่บ้านแคบๆเนาะ แล้วเราก็คิดว่า เออเหมือนกับ เราต้องทนอยู่ในบ้านแคบๆ โดยไม่ไม่มีทางไปไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอพอมันมีความเชื่อในเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ย มันเหมือนแบบบ้านขยายออกไปได้ เหมือนกับว่า เออก่อนที่จะเข้ามาเรียนเนาะ เราก็คิดว่าตัวเราอ่ะเป็นแบบนี้มันเปลี่ยนไม่ได้หรอก อืม แต่พอแบบ เออ จริงๆแล้วอ่ะ ไอ้สิ่งที่เราเคยเชื่อ สิ่งที่เราเคยให้คุณค่า มันอาจจะเป็นแค่มุมของเราแค่นั้นเอง แล้วแบบพอเรา พอเรา เออ เราค่อยๆซึมเรื่องความเชื่อเนี่ยค่ะ มันทำให้ มันมีความเป็นไปได้ แล้วมันก็มากขึ้น ตอนนี้เอามาใช้ เอา ตอนนี้ก็คือเหมือน เหมือนกับมันอยู่ข้างในแล้วเนาะ <laughs> มันก็กลายเป็นว่าการ การที่เรามองเห็นน่ะ แทนที่เราจะมองเห็นกรอบ มันกลายเป็นว่าเราอยากไปสำรวจความเป็นไปได้อื่นๆที่ เฮ้ย มันอาจจะมีทางอื่นที่เป็นไปได้อีก แล้วแบบตอนนี้มันก็ไม่ใช่แค่ตัวเองแล้ว มันก็จะมองไปถึงคนอื่น คนรอบข้างว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเขาก็ขยายได้อีก หรือว่าเวลาไปใช้ในการโค้ชอะ เราก็จะแบบชวนให้เขา ชวนให้เขาได้ ได้เห็นความเป็นไปได้และทางเลือกอะ พอคนเรามัน เราได้เป็น เรามี choice หรือเรามีทางเลือกอะ เราก็จะตัวโตขึ้นมาเอง โลกมันก็เปลี่ยนไป อันนี้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อื ม ผมชอบคำที่บอกว่าโค้ชมาบอกว่ามันมันเปิดความเป็นไปได้ มันเพิ่ม possibility ในชีวิตเลยเนาะจากเดิมที่เหมือนเราอยู่ในห้องแคบๆ
ใช่
แล้วรู้สึกว่าชีวิตมันก็มีแค่นี้ พอเริ่มมี mindset แบบอันนี้ปั๊บเนี่ยมันเปิด option เปิดทางเลือก เปิดความเป็นไปได้ให้กับชีวิตเรา เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาได้อีกมากมาย โอ้
ใช่
อืม เยี่ยมเลยท่านอื่นนะครับ เป็นไงบ้าง โจอ่ากล้องครับเชิญครับ
ครับก็จริงๆอ่ะมันหลายเรื่องเลยนะทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องหลายๆเรื่องแต่ว่าอยากคุยเรื่องงานครับก็ ก็เพิ่งคิดได้เมื่อกี้นี้นะครับว่าปกติอะครับเวลาทำงานอะจะหงุดหงิดง่ายเนาะเพราะว่ามัน เหมือนกับว่า มุมมองหรือ แมปของเราคือโลกโมเดลที่มันมีแต่ความสวยอะไม่มีความโหดร้ายหรือความที่มันไม่ได้ดั่งใจอยู่ในนั้นนะครับ พอไปทำงานของจริงก็เหมือนกับว่ามันไม่เหมือนกับที่คิดหรือคาดหวังไว้อะมันก็จะทำให้เราไม่มีความสุขแล้วก็ ไม่ได้อยู่กับที่บริษัทนี้ก็จะหาที่อื่นไปเรื่อยๆที่คิดว่ามันจะมันจะต้องเหมือนกับโลกในโมเดลนี้แหละเออซึ่งมันไม่มีครับแต่พอ เริ่มแบบ เริ่มเจออะไรที่มันนอกเหนือจากโลกโลกพลาสติกอะไรนี้ครับก็จากปกติที่หงุดหงิดง่ายเนาะเออมันก็จะมีบางครั้งแวบๆเอออันนี้มันโลกของจริงอ่ะมันมันไม่ใช่แบบที่เราคิดที่เราคาดหวังที่มัน มีแต่ด้านดีๆที่มัน ไม่มีอะไรที่มันมีอุปสรรคเลยอ่ะเออพอคิดอย่างนี้ได้นะก็หัวเราะได้นะเออนี่โลกของจริงว่ะไม่ใช่โลกพลาสติกที่เราคิดว่ะเออพอคิดอย่างนี้ได้ก็ เออมันก็อยู่กับปัญหานั้นอะหรือทนกับปัญหานั้นหรือแก้ไขปัญหานั้นได้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับเหมือนกลายเป็น กลายเป็นคนอีกคนหนึ่งเลยเนาะที่ ของเดิมเจอแบบนี้ปุ๊บยอมแพ้หาที่ใหม่แบบหาใหม่เลยยอมยอมแพ้แต่ว่าเนี้ย ก็รู้สึกว่าเออถึงคราวที่จะต้อง เจอของจริงแล้วอะที่มันไม่ใช่ความคิดเราหรืออะไรใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเจอ ก็รู้สึกว่าทำให้เราเก่งขึ้นมาได้นะไม่ไม่จากหยุดนิ่งนี่ไม่เอาดีกว่าจากหยุดนิ่งอะที่เจอปัญหาเรื่องนี้หยุดนิ่งอะกลายเป็นเจอปัญหาแล้วสามารถ ดำเนินการหรือแก้ไขมันได้อะ แค่แค่ดำเนินการหรือแก้ไขมันได้ก็ทำให้เรามีประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เก่งขึ้นนะครับ ก็คิดว่าเออมันให้โอกาสดีๆกับชีวิตค่อนข้างเยอะครับใน mindset นะ
อืมขอบคุณมากครับก้อง มันให้โอกาสดีๆกับชีวิตแค่ของนกเลยเนาะคือมันมันเพิ่มโอกาสมันเพิ่ม possibility อืมของโค้ชมาร์กอะครับเป็นไงบ้างตั้งแต่เริ่มใช้ข้อนี้มา
จริงๆก็จะคล้ายๆของกล้องนิดหน่อยค่ะเมื่อก่อนเวลาทำงานเราก็คิดท่วนถี่แล้วเนอะ ว่า ต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้มันถูกต้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจากประสบการณ์ของเรา แล้วเราพอเราไปนำเสนอใครอ่ะ แล้วเขาไม่คิดอย่างเรา เราก็จะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยหงุดหงิดทำไมถึงคิดอย่างนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ยเราเรามองจากมุมมองของเราด้านเดียวอ่ะ พอพอเข้าใจ แมปข้อนี้ว่าเออคนอื่นเขามาจากประสบการณ์ที่เหมือนกันแล้ว maybe ของเราไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปอ่ะมันก็ทำให้เหมือนเราเห็นอกเห็นใจเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นนะรู้สึก
ทำให้เราสามารถเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นว่าไม่ต้องเอา map ของเราไปตัดสินคนอื่น ตอนเราฝึกโค้ชเนี่ยเราจะใช้ข้อนี้เยอะมากเลยว่า ตอนนี้เรากำลังบอกเขาว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเนี่ยนี่คือ map ใครกันแน่ ซึ่งผมว่านี่คือ mindset สำคัญของคนเป็นโค้ชเลยเพราะบางที ถ้าเราถ้าเรากำลังเป็นโค้ชที่กำลังบอกว่าเฮ้ยปัญหานี้ควรจะแก้แบบนี้ แล้วเราแล้วเราไม่มี awareness ในเรื่องนี้บางทีเราก็จะเผลอที่จะแอบแอบไกด์ไปว่า งั้นปัญหาคุณผมว่าไปแนวนี้ดีกว่า ซึ่งซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ใช่ the best solution หรือว่า best direction ของของโค้ชชี่ก็ได้ เราก็แอบ judge แอบตัดสินไปไปแล้วนะ
ผมว่าอันเนี้ยสิ่งที่ผมชอบเนาะที่อยากจะนำเสนอ ที่น่าจะเป็นมุมอาจจะต่างจากหลายๆคน ผมชอบตอนที่ตอนเรียนนะครับ ยอมรับว่าตอนแรกเออมันมันโอเคเหรอที่เราบอกว่าเราเราจะ respect อะเออ แต่สิ่งหนึ่งรู้สึกว่า พอตอนแรกเข้าใจว่าเวลาเรา respect อ่ะมันเหมือนว่าเออเราจะต้องไปเอออกับความคิดเห็นหรือว่าเห็นด้วยกับ กับมุมมองของของคนนั้นๆอย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์นพได้แบ่งปันในคลาสอะผมยังจำได้แม่นเลยว่า respect เนี่ยไม่เท่ากับ agree เราไม่จำเป็นที่จะต้อง agree กับวิธีการมองโลกแบบแบบคนอื่น แต่เพียงแค่เราอนุญาตนะครับ อนุญาตให้เรา ให้ให้สิทธิ์ที่แบบเออแต่ละคนนะครับเขาสามารถที่จะมีมุมมองต่อโลกต่อเหตุการณ์ ที่แตกต่างจากเรา และอันเนี้ยมันมันมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเออ เราจะ respect เขาได้จริงๆอ่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันคือเราไม่จำเป็นที่ต้องแบบว่าเออเห็นด้วยนะ แต่มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเออเราจะอนุญาตให้เขาสามารถมีมุมมองที่ต่างจากเราได้ แล้วก็เช่นเดียวกันอนุญาตให้ตัวเราเองก็มีสามารถมีมุมมองที่ต่างจากคนอื่นได้ ซึ่งมันก็จะช่วยทำให้เรา รู้สึก อยู่กับคนที่แตกต่างกันได้ได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมได้นะ
อืมครับขอบคุณมากครับอาจารย์โจ้ ก็ก็เป็น keyword ที่สำคัญนะเนาะผมว่าบางทีการที่เราเริ่มต้นยอมรับว่าแต่ละคนก็มี map ของตัวเอง แล้ว map ของเราก็อาจจะไม่ได้ถูกต้อง map ของเขาก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องแต่ต่างคนต่างมีประสบการณ์ของตัวเอง ดังนั้นแล้วเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือการใช้ชีวิตร่วมกันกับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นในบริบทของคนที่มาอยู่ด้วยกันหรือว่าเป็นโค้ชหรือว่าเป็นหัวหน้ากับลูกน้อง เริ่มต้นก็คือยอมรับก่อนเลยว่าเฮ้ยเขามี map ของเขา และเราให้สิทธิ์เขาที่เขาจะมี map แบบนี้ได้แต่ถ้าเกิด map นี้ไม่ work กับเขา map นี้มันไม่ support เขาเดี๋ยวเราค่อยมาชวนเขาสำรวจดูซิว่างั้น map ของเขาที่มีอยู่มันไม่ฟังก์ชันยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนแปลงมันได้ ขอบคุณโจ้ครับ
เมื่อกี้ได้ฟังฟังพี่ลากพี่โจพี่นพอะค่ะ ได้ยินคำว่าแบบตัดสินเนาะเหมือน ก็อยากเชื่อมโยงกับ เอ่อ ตอนที่เรียนรู้เรื่องเนี้ยค่ะ คือจริงๆเราก็เป็นคนที่ มีแบบเป็นคนที่ judgmental อยู่แล้วอะคือตัดสินคนอื่นด้วย แล้วก็ตัดสินตัวเองด้วย คือก้อยเมื่อกี้ก้อยเชื่อมโยงกับว่า เออ ไอคำว่า the map is not the territory อะคือบางทีเราเราตัดสินตัวเองเยอะอะค่ะ เราเห็นว่าตัวเรามันแบบเหมือนมันจำกัดอยู่แค่เนี้ย มันเล็กแค่นี้ทำได้เท่านี้หรือว่าแบบ เออทำแบบนี้ยังไม่ดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ว่า ตอนที่ฟังอ่ะก็มีความรู้สึกว่าฟังตอนแรกอะมีความรู้สึกว่า ยังไม่ค่อยเชื่อว่ามันก็มีหลาย ๆ อย่างที่พูดว่าเอ้ยที่เราคิดมันถูกแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็แต่ตอนที่ได้ค่ะ ก็รู้สึกว่าก็ได้จากเหมือนกระบวนการหลาย ๆ อย่างในในคลาส เอ็น แอล พี ตอนที่เรียนกับพี่นกมากกว่า หลาย ๆ กระบวนการนะมันทำให้เรารู้ว่า อ๋อ จริงๆแล้วข้างในเราอ่ะมันมีอีกหลายอย่างเลยที่เราไม่รู้เกี่ยวกับตัวเองอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยก็คือแบบข้อจำกัดของแมปที่เรามีอะไรเงี้ยค่ะอืม
อื ม มันเริ่มต้นจากการที่ได้เห็น map ของเราว่าที่ผ่านมาเรามี map อะไรอยู่ พอเราเริ่มสำรวจตัวเองเยอะๆเราก็เริ่มเจอว่าอ๋อนี่คือแค่ map ของเราที่เรามีแล้วมันบล็อกเราเอาไว้ อืม ครับ โอเคซึ่งไอ้หัวข้อนี้ครับผมคิดว่ามันที่ผมเอามาเป็นหัวข้อแรกที่จะคุยกันเพราะว่ามันคือคือ foundation ที่สำคัญ ถ้าเราถ้าเราเริ่มต้นถามตัวเองว่าที่เราคิดอยู่ทุกวันนี้เนี่ยกรอบความคิดของเราคืออะไร กรอบความเชื่อของเราคืออะไรมุมมองของเราคืออะไร แล้วเราแล้วเราเริ่มถามตัวเองว่ามันจริงหรือเปล่า เช่นผมเคยมีความเชื่อหนึ่งอยู่ครับว่า ถ้าเราจะประสบความสำเร็จในการทำงานเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องยอมเสียสละชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวความสัมพันธ์ก็คงอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ถ้าเราอยากจะสำเร็จในชีวิตของเรา ผมก็บอกว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่าอันนี้มันจะเป็นแค่แมปของเราในการมองชีวิตนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเรายึดว่าแมปนี่คือความจริงอ่ะผมต้องเลือกละระหว่าง การทำงานหรือว่าชีวิตครอบครัว แต่พอผมเริ่มบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมุติว่านี่มันเป็นแค่แมปของเราเราเปลี่ยนแมปนี้ได้ไหมถ้าเราอยากให้ชีวิตของเราอ่ะมันได้ทั้งในแง่ของการทำงานแล้วก็ชีวิตครอบครัวชีวิตส่วนตัวด้วยเนี่ย เราเปลี่ยนแมปเราเริ่มต้นมองด้วยความเชื่อใหม่ว่า ชีวิตส่วนตัวและความสำเร็จอยู่ด้วยกันได้ ชีวิตครอบครัวอยู่ด้วยกันได้ มันทำให้เราอย่างที่โค้ชนกเองก็บอกไว้มันคือเห็น possibility แล้วมันทำให้เออมันอยู่ดีก็ปิ๊งขึ้นมาเองครับพอแค่เรายอมเปลี่ยนแมปของเราอ่ะมันจะมีไอเดียใหม่ๆที่โผล่ขึ้นมาว่างั้นทำไงล่ะเพื่อให้ทั้งครอบครัวแล้วก็ชีวิตส่วนตัว แล้วก็การทำงานมันอยู่ด้วยกันได้หมดเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหัวข้อนี้มันแค่ให้เราเริ่มต้นอนุญาต ให้เราลองถามตัวเองว่า what if ถ้าสิ่งที่เราเคยคิดอยู่ มันเป็นแค่มุมมองของเรา